สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ
ผบ.ทัพผนึกหักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ต้องสั่งห้ามปฏิวัติหากจำเป็นต้องทำก็ทำค้านย้ายทหารร่วมยึดอำนาจหึมลดกองทัพในสภากลาโหมจากที่มีการรายงานถึงท่าทีของผู้บัญชาการเหล่าทัพถึงการพยายามที่จะแทรกแซงของฝ่ายการเมืองในเรื่องของการแต่งตั้งนายทหารรวมถึงค่ะการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอ้างเรื่องรัฐประหารท่ามกลางสถานการณ์การเมืองถูกจับตาว่าจะเกิดเหตุการณ์สำคัญที่รุนแรงขึ้นทั้งนี้ท่าทีของฝ่ายการเมืองที่ควบคุมดูแลฝ่ายกองทัพอย่างนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการออกมากล่าวถึงค่ะการเข้ามาทำงานในกระทรวงกลาโหมในวันนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมโดยยอมรับว่าตอนที่เข้ามายังมีพื้นฐานความเข้าใจกองทัพไม่ลึกซึ้งเพียงพอแต่เมื่อเข้าไปแล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งหัวใจสำคัญคือการทำความเข้าใจโครงสร้างปัญหาต่างๆจะได้รู้ว่าแก้ไขปัญหาอย่างไรถ้าจัดการได้ดีก็ไม่มีปัญหาก็คิดว่ากองทัพที่ตนเคยมองมาตั้งแต่เป็นนักศึกษาจนถึงปัจจุบันเราเห็นอีกด้านหนึ่งแต่พอวันนี้ที่ได้เข้ามาก็เห็นอีกแบบซึ่ง mindset ไม่ตรงกันหรืออาจจะมีปัญหาก็พยายามปรับเข้าหากันตนเชื่อว่าการได้พบกับผู้นำเหล่าทัพทั้งหมดปลัดกลาโหมและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นทหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าสร้างความเชื่อมั่นต่อกันได้หัวใจสำคัญคือการสร้างความเชื่อมั่นยอมรับที่จะคุยกันเคารพกันตนเคารพผบ.เหล่าทัพเพราะมีความตั้งใจเติบโตมาในสายงานที่เป็นอยู่และพยายามทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดส่วนตนเป็นฝ่ายนโยบายเป็นนักการเมืองในอดีตฝ่ายประจำหรือว่าฝ่ายการเมืองมักมีอะไรขัดแย้งกันเสมอแต่ที่เริ่มต้นตรงนี้ก็คุยกันไม่มีปัญหาซึ่งทุกอย่างไม่สามารถแก้ไขได้ทันทีหรือว่าทีเดียวต้องอาศัยเวลาเมื่อถามว่าช่วงที่มีกระแสการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติพรบกลาโหมปฏิกิริยาของทหารเป็นอย่างไรนายภูมิธรรมกล่าวว่ามีหลายเรื่องที่เขาเป็นห่วงเช่นการห้ามปฏิวัติไม่ต้องห้ามหรอกเพราะรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดห้ามอยู่แล้วว่าทำไม่ได้และเขาก็ไม่ได้คิดอยากที่จะทำแต่ถ้าจะทำก็คงจำเป็นต้องทำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งปัญหาคือต้องช่วยกันรอบด้านไม่ให้มีการปฏิวัติเพราะเขาก็ไม่อยากทำเหมือนกันนายภูมิธรรมยังบอกด้วยว่าทหารรู้สึกกังวลใจและไม่เห็นด้วยกับการโยกย้ายทหารเวลาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยเฉพาะถ้ารู้ว่าคนคนนี้จะเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติซึ่งทหารบอกว่าผิดหลักเกณฑ์การบริหารจัดการกองทัพกองทัพมีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตของประชาชนและชีวิตของพวกเขาเองถ้าสั่งว่าต้องไปรบต้องไปยึดเนินนั้นแต่ลูกน้องบอกว่าไม่ไปเพราะมันไกล การปฏิเสธผู้บังคับบัญชาแบบนี้ทำไม่ได้มันจะเสียวินัยการจัดการกองทัพเพราะไม่ว่าจะถูกหรือว่าผิดคนสั่งการจะเป็นคนรับผิดชอบนอกจากนี้สามารถยกย้ายได้เมื่อรู้ว่าใครจะทำรัฐประหารทั้งที่ไม่มีข้อมูลเชิงประจักษ์มายืนยันก็เกรงว่าจะถูกเอามาเป็นเงื่อนไขในการกลั่นแกล้งทางการเมืองจึงขอว่าอย่าทำเลยให้เป็นการพูดคุยกันมากกว่าจากที่ผมได้พูดคุยกับทหารหลายระดับก็เห็นคล้ายกันเรื่องนี้เราต้องทบทวนซึ่งในที่ประชุมกลั่นกรองที่ผมเป็นประธานอยู่ก็ให้กลับไปกรองดูว่าถ้าจะรักษาความต้องการของทั้งสองฝ่ายจุดกลางอยู่ตรงไหนหรือถ้าเรื่องนี้รับกันไม่ได้เลยก็อาจจะยังไม่มีข้อสรุปตอนนี้ก็มาดูกันว่าเรื่องไหนทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ให้บอกมาส่วนการกำหนดจำนวนบุคลากรในสภากลาโหมที่อยากให้มีการลดสัดส่วนทหารนั้นนายภูมิธรรมบอกว่าทหารมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบระดับผู้บัญชาการดูภาพรวมแต่ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดจึงไม่เห็นด้วยถ้าจะไปลดให้เหลือ หนึ่งถึงสอง คนเพราะสาระสำคัญคือการทำความเข้าใจให้ตรงกันปฏิบัติร่วมกันดีกว่าซึ่งตนก็เห็นตามนั้นผมได้มีการเข้าประชุมสภากลาโหมประมาณสามครั้งก็รู้ว่าทหารไม่ได้ชอบโหวตแต่ชอบคุยกันให้เข้าใจดังนั้นจะห้าคนหรือสามคนไม่สำคัญอยู่ที่การพูดคุยหลักการเหตุผลผมก็รับฟังได้แม้กระทั่งการแต่งตั้งผบ.ทร.ครั้งที่แล้วให้โหวตอย่างไรก็ไม่โหวตแต่เห็นว่าควรเป็นการเห็นพ้องกันส่วนการแต่งตั้งนายทหารผ่านคณะรัฐมนตรีมองอย่างไรนั้นนายภูมิธรรมกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นความเห็นที่แตกต่างตนพูดไม่ได้แต่ก็เคยมีกระบวนการแบบนี้มาก่อนและมีเหตุผลรองรับได้แต่พูดยากสามารถทำให้เข้าใจโดยไม่ใช่พูดที่สาธารณะซึ่งความเป็นจริงกระบวนการต่างๆของกองทัพเราก็ไม่อยากจะแทรกแซงอยู่แล้วหรือแม้แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็เข้าไปมีบทบาทมากกว่าทหารซึ่งสิ่งสำคัญคือการวางระบบเพื่อให้เกิดความพอดีของฝ่ายนโยบายและฝ่ายกองทัพให้เหมาะสมพอควรเรื่องนี้ละเอียดอ่อนแต่สามารถทำความเข้าใจกันได้ถ้าคุยกันลึกแล้วหาทางออกได้โดยอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและก็ต้องบอกว่าหลายเรื่องยากที่จะพูดหลายเรื่องก็ชี้แจงได้หลายเรื่องที่จำเป็นก็จะต้องมีการบอกข้อเท็จจริงต่อสาธารณะบางเรื่องก็ตอบไม่ได้เช่นเรื่องว้าเรื่องสี่ลูกเรือประมงไทยทุกประเทศมีปัญหาเขตแดนทั้งนั้นดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการอ้างสิทธิ์ของตัวเองโดยยึดถือกฎหมายระหว่างประเทศหัวใจสำคัญคือการอดทนอดกลั้นแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีรัฐบาลจะไม่เป็นศัตรูกับใครไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือจีนเราจะต้องเลือกทางเดินที่เป็นประโยชน์ที่สุด